One, two, three.
แล้วก็อยู่ด้านหน้าของ VillaAmarisa หาดกำมะลานะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แม่ก็บอกว่าเนี่ยคนเราเวลาได้รับความผิดชอบสูงเนี่ยเราต้องทำตัวดีๆเพราะเวลาตกลงมาเนี่ยมันจะเจ็บเป็นสระที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็วิวของทะเลอันดามันไปด้วยนะครับผมหลับไป2ตื่นแล้วพ่อยังพูดไม่จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
RITAKORN Channel ค่ะ
แอนกวิน
กวิน วันนี้นะคะเราก็จะพาทัวร์วิลล่านะคะ จะดูว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมีกี่ห้องนอนนะคะบรรยากาศเป็นยังไงบอกเลยว่า exclusive มากๆเลยเพราะว่ายังไม่เคยมีใครที่ไหนนะคะ พาทัวร์เลย
ก็ก่อนจะเข้าไปก็ขอเล่าประวัติคร่าวๆที่นี่นิดนึงนะว่าเป็นมายังไงนะครับจริงๆที่นี่เป็นบ้านของครอบครัวเราเราสร้างเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะครับก็เหมือนทุกคนที่มีบ้านต่างจังหวัดนะเราก็จะเห่อมากช่วงแรกเรามาทุกเดือนเนาะแต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ค่อยได้มานะครับบ้านก็รู้สึกว่าไม่ได้ใช้เราก็รู้สึกเสียดายผมก็เลยมีไอเดียว่าทุก asset ที่เรามีเนี่ยมันควรจะ generate income อย่างน้อยให้มันดูแลตัวเองได้ผมก็เลยเอามา turn ที่นี่เป็นวิลล่าสำหรับให้เช่านะครับก็คือเปิดมาเมื่อปีมกราคม2019เพิ่งเอามา turn เป็นวิลล่าครั้งแรกนะครับเราก็อยากเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบทะเลชอบบ้านสวยๆชอบอาหารอร่อยๆชอบ experience ดีๆได้มีโอกาสมาพักที่นี่นะครับ ขอเล่านิดนึงว่าที่นี่ชื่อว่า VillaAmarisa แปลว่า blessing from heaven หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าพรทิพย์ก็คือชื่อคุณแม่ผมเองครับมาเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นชื่อที่ดีเป็นชื่อที่มงคลก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อวิลล่าที่นี่เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปทัวร์ที่นี่นะครับ Luxury Ocean Front Villa พื้นที่ใช้สอยเกือบ 3,000 ตารางเมตรนะครับมีอะไรบ้างในนี้วันนี้เราจะพาไปทัวร์แบบ Exclusive
แล้วที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน อันนี้เป็นรายการแรกเพราะว่าพิเศษมาก
เขาเป็นรายการเรา
เพราะเป็นรายการเรา
ใช่ไหมครับกวินครับกวินเคยเห็นไหมครับ
เคย
กวินเคยเห็นไหมครับ
เดี๋ยวกวินนี่แหละจะเป็นคนพาทัวร์ตามผมมาครับ นี่นะ
นี่
ถึงแล้ว
ก็อย่างที่บอกมี 3 ชั้นนะ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ชั้นนี้ก่อน ซึ่งเป็น main living quarter นะครับเพราะที่นี่ก็จะมีลิฟต์ส่วนตัวนะ ลิฟต์อันนี้อยากแนะนำนิดนึงคือจริงๆ อันนี้มันเป็นประตูเก่าประตูอินเดีย เป็น accent piece ก็แล้วกันนะ ว่าเวลาลงมาแล้วแบบดูแบบดูมีอะไรมากกว่าลิฟต์เปล่าๆนะครับ
สวยเนาะกวินเนาะ ค่ะ
ส่วนมาทางนี้เป็น staff quarter เป็นครัวไทยสำหรับบริการนะ แต่ว่าอยากจะพูดถึง piece อันนี้นิดนึง อันนี้จริง ๆ เป็นหมวกของคนแอฟริกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นกลอง
อืม
เกาหลีซึ่งอยู่กับผมมาตั้งแต่ผม5ขวบเป็น antique อยู่ที่บ้านก็เอามาใช้ที่นี่ด้วยนะครับ
คะ ค่ะ
ตรงนี้มุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งที่คนชอบกันมากๆก็แล้วกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเตียงจีนโบราณสมัยก่อนคนจีนเขาจะนอนเตียงแบบนี้จริงๆของจริงคืออยู่มาตั้งแต่พี่ประมาณ
เป็น antique ของจริงไหมเนี่ย
3-4 ขวบมั้งเตียงเนี้ย
อ๋อเมื่อก่อนเบบีเคยนอนเตียงนี้เหรอ
เตียง นี่จะอยู่ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นที่บ้านใช้นอนเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้นอนจริง
อ๋อ
กวินหัวเราะกวินหัวเราะคุณแม่ปล่อยมุกอะไรใช่ไหมครับ มุมนี้ก็เรียกว่ามุมจีนก็แล้วกันนะก็จะมีของจีนเยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับส่วนฝั่งโน้นเป็นลูกท้อลูกท้อความหมายของคนจีนก็คือหนึ่งความอายุยืนนะอันนี้เป็นของคุณตาผมเองก็คือเป็นมรดกตกทอดมา
ค่ะ เป็นของเก่าแก่เนาะ
เป็นของเก่าแก่ทำไมยิ้ม
สวยไหมครับ
ให้พ่อตลอดเลยพ่อพูดเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชอบให้พ่อพูดเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ที่บ้านจะมีธุรกิจกับยามาฮ่าเยอะตั้งแต่เป็นยามาฮ่ามอเตอร์ไซค์จนถึงยามาฮ่าเครื่องดนตรีอันนี้ก็เป็นของขวัญจากยามาฮ่าฝั่งดนตรี corporation ที่ญี่ปุ่นที่ให้คุณแม่นะครับก็จริงๆมันเป็นยุคนั้นเป็นอะไรที่ modern มากคือมันเป็นเหมือนคล้ายๆไวโอลินคล้ายๆเชลโลที่แบบว่าเป็นแบบตัวเปลือยไม่มีโครงอย่างเงี้ย
อืมสวยมากเลยค่ะ
ใช่
เบบีเล่าเรื่องธุรกิจของครอบครัวมาหน่อยดีกว่าว่าตั้งแต่คุณปู่
ก็จริงๆผมเป็น generation ที่ 4 แล้วนะ บ้านคุณปู่คุณย่าก็จะทำโรงสีข้าวอยู่ที่อุบลนะครับอำเภอวารินชำราบนะครับห้วยขยุงนะครับ แล้วก็ส่วนคุณตาเนี่ยก็เป็นคนจีนเช่นกันบ้านคุณตาคุณยายจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นหลักนะพวกชิ้นส่วนทำรถนิสสันทำยามาฮ่าเครื่องดนตรียามาฮ่าทำ product กับญี่ปุ่นหลายอย่างพวกแบบไดกินพวกฮิตาชิพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คุณพ่อแม่ก็จะทำยามาฮ่านะครับรถมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็หลังๆก็มาตั้งบริษัท KPN นะครับซึ่งก็ปัจจุบันนี้ก็ทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เป็นส่วนใหญ่นะครับและเรื่องธุรกิจ investment ต่างๆครับ
อืม แล้วเบบีมาเริ่มทำอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นไปเรียนที่อังกฤษตอนอายุ 17 แล้วมีโอกาสได้เจอคุณอาคนหนึ่งแนะนำบอกว่า property ที่อังกฤษเนี่ยเราซื้อแฟลตเก่าๆมาทำใหม่เนี่ยแล้วเอามาขายเนี่ยมันเหมือนเลย hit jackpot เพราะสมัยนั้น product มันไม่ค่อยมีเยอะ ก็เลยได้มีโอกาสทำประมาณ 4-5 อันก็คือเหมือนซื้อแฟลตเก่ามา renovate ใหม่ระหว่างเรียนไงครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำขาย ตอนนั้นรู้สึกชอบรู้สึก enjoy ก็เป็นแรงบันดาลใจด้วยแหละที่ให้มาทำเรื่องของ property ตอนนี้
เก่งมากเลยนะคะ พาไปดูมุมอื่นไหม
ก็อันนี้เรากำลังจะเข้าไปสู่ส่วนรับแขก
อันนี้เป็นส่วนที่ก็ชอบที่สุดกวินก็จะชอบตื่นมากิน
main area
breakfast ซึ่งกินนมแม่อยู่ดีนะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวใหญ่ซึ่งสามารถทำเป็นบุฟเฟ่ area ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนั่งเล่นนะครับ ส่วนทานข้าว แล้วก็มีส่วนนั่งรับแขกอีกทีหนึ่งนะครับ ของที่นี่ทุกชิ้นก็จะมีที่มาที่ไปนะฮะอย่างอันเนี้ย เป็นผ้าปักดิ้นของอินโด ซึ่งเป็นเพื่อนคุณแม่เป็นคนอินโดให้มานะครับ ก็จะเป็น art แบบ
สวยมาก
Indonesian art เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้ากากชนเผ่าแอฟริกา ซึ่งผมเป็นคนซื้อมาเองตอนที่ผมมีโอกาสไปเที่ยวเมื่อประมาณน่าจะ 20 ปีได้ละ อันนี้ก็เป็น symbol ของหมวกซามูไรนะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนคุณแม่คนญี่ปุ่นเป็นคนให้มานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับแขกและที่นี่เราอยากให้ experience แขกได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะแล้วก็จะมี prop ให้นะ มีหมวกสวย ๆ ไว้ให้ใส่ลงน้ำถ่ายรูปมี
ซึ่งหมวกของภรรยาเอง
เป็นหมวกของภรรยาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเกมแบบมี Monopoly มี Jenga ให้เล่นนะ จะได้ไม่เบื่อนะครับ
เฮ้ยเบื่อไหมครับ
เบื่อไหมครับ
ไม่เบื่อหรอกเอ้ยยิ้มตลอดเลยเนี่ย
แล้วฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของ Entertain นะ ซึ่งจริงๆ อย่างโต๊ะ Dining Area เนี่ยก็คือสามารถรับได้ถึง 12 คนนะฮะ
Family Area เนอะที่สามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่าง บางคนอาจจะนั่งดูทีวี บางคนอาจจะนั่งทานข้าว แล้วก็อาจจะนั่งเล่นเกมก็คืออยู่ด้วยกันทั้งหมดในห้องนี้นะคะลิตาชอบความโปร่ง
อย่างที่เนี้ยเวลามาก็คือจะเป็น full package นะฮะ ก็คือจะ include mini bar เนี่ยเราก็จะมีให้เลยนะ ของในตู้เย็นนี่ก็คือรวมอยู่ในค่าห้องนะ ตรงส่วนเนี้ยอันนี้
ก็คือกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้น
กินเท่าไหร่ก็ได้ใช่ ยกเว้นแอลกอฮอล์นะครับ สระน้ำที่นี่เป็นสระน้ำเกลือขนาด 24 เมตรนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสระที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะได้ชม วิวของทะเลอันดามันไปด้วยนะครับ ก็จะมีส่วนตื้นสำหรับสระเด็ก แล้วก็มีส่วนลึกประมาณเมตร 20สำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็สามารถว่ายและชมวิวได้นะครับ ตอน sunset ตรงนี้จะสวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็น deck ที่ใหญ่มาก สามารถมานอนเล่นนะครับ นอนอ่านหนังสือได้ นอนฟังเพลงได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแดดก็จะเป็น semi indoor คนที่ชอบแดดก็สามารถมา suntan ตรงนี้ได้นะครับและนอกจากนั้นกิจกรรมทางน้ำเรามีเยอะมากนะ ของเล่นในสระนอกจากพวกลูกโป่งลอยน้ำอะไรทั้งหลายเรามีเบาะลอยน้ำอันหนึ่งที่เพิ่งมีเลยเรียกว่าเป็นเตียงลอยน้ำก็คือเหมือนนอนอยู่บนเตียงนะครับ สามารถถ่ายรูปได้สวย เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยจะ enjoy experience ในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เราก็หากิจกรรมให้ทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาหารที่อร่อยโยคะสปารวมถึงการถ่ายรูปต่างๆเราก็จะมีมุมถ่ายรูปให้มากมายนะครับ ก็จะมีจิมนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอาหารที่นี่อร่อยมากนะ คุณอาจจะทานเพลินนะ แล้วคุณก็อยากจะ burn แคลอรี่ที่นี่ก็จะมีจิมให้นะครับ ก็มีเรื่องของตัว equipment exercise ให้ และนอกจากนั้นก็คือสามารถเอาเทรนเนอร์มาสอนได้นะครับ หรือว่าจะมาเล่นโยคะในห้องนี้ก็ได้เช่นกันครับ อย่างที่บอกที่นี่สร้างเรื่องของ guest experience แล้วให้ความสำคัญมากของประสบการณ์การมาพักผ่อนกับเรานะ แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายที่คิดไว้ให้แขกที่มาพักนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ cruise นะเรามีแพ็กเกจที่แบบว่าใครเบื่อไม่อยากอยู่อยากออกไป cruise นะ มีแบบ luxury yacht ไปดำน้ำไป snorkeling ได้ มี sunset cruise ด้วยนะ ถ้าบางคนไม่อยากไปเต็มวันอยากไป แค่ตอนเย็นเพราะว่ากลัวผิวเสียก็ไปครึ่งเย็นได้นะครับ เรื่องของอันนี้อีกอันหนึ่งที่ทุกคนชอบมากคือเรื่องของ floating cuisine หรืออาหารลอยน้ำนะเป็นอาหารเช้า ถ้าไม่อยากทานที่บนโต๊ะ สามารถไปทานในน้ำได้ แล้วก็มีเป็นบริการอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ sunrise breakfast นะครับ มาทานอาหารตอนเช้าพร้อมชมพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับ เรื่องของบาร์บีคิวซีฟู้ดนะบาร์บีคิวซีฟู้ดที่นี่ขึ้นชื่อมากเรื่อง seafood platter นะครับ อาหารทะเลสดๆ มาปิ้งให้คุณทานนะครับ นอกจากนั้นสำหรับแขกต่างชาติก็จะเป็นเรื่องของอาหารไทยพร้อมมีการแสดงรำไทยให้ดูด้วยสำหรับคนที่มาเดทนะครับ เรามี romantic dinner สามารถทำให้ได้ by the pool นะครับ ก็จะเป็นโรยกลีบกุหลาบจุดเทียนให้หมดแบบนี้ภรรยาชอบไหมครับ <laughs> เรื่องของกิจกรรม Fit Day นะ เรื่องของเทรนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมา training ของ weight เรื่องของสปาเมนูนะครับ เรื่องของการนวดรวมไปถึงโยคงโยคะ เราสามารถจัดให้ได้หมด เรียกได้ว่าไม่ว่าแขกต้องการอะไร เราสามารถทำให้ได้หมด เพียงแค่บอกกับ villa manager เราเรื่อง cooking class ก็มีนะครับ ที่นี่จะมีห้องนอน master 2ห้องนะครับ ห้องหนึ่งจะอยู่ตรงชั้นนี้ ซึ่งสามารถเปิดระเบียงและเดินลงสระได้เลยนะครับ กับมีอีก 4 ห้องนอนอยู่ข้างบนนะครับ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้นเดียวกับสระน้ำเลยนะ ตอนนี้กำลังแดดดีมาก นี่ ห้องนี้ก็เหมือนเคยนะครับ พรมจากฟูฐานนะครับ แล้วก็จะมีตู้ antique จีนนะ ข้างในก็จะเป็น ตู้เซฟกับกาแฟสำหรับทานตอนเช้าได้นะครับ ห้องน้ำนี้ก็จะใหญ่นะฮะ spacious มากนะครับ ก็ double sink เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี โต๊ะสำหรับนั่งแต่งหน้าอะไรนะครับ เมื่อกี้ได้ดูห้องนอนแรกกันไปแล้วนะฮะ Master Suite อันแรกที่อยู่ข้างล่างนะ วันนี้เราจะพาขึ้นไปอีกชั้น2นะก็จะมีห้องนอนอีก 4 ห้องนอนนะครับ ซึ่งตามผมมาเลยครับ อย่างที่บอกที่นี่คือจะมีเรื่องของ art เยอะมากนะให้ความรู้สึกคล้ายๆอยู่ใน museum นะฮะอันนี้ก็เป็นประตูอินเดียอีกอันหนึ่งนะฮะจริงๆ อันนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะแต่ว่าเราถอดแยกชิ้น อันนี้อีกอันหนึงนะครับอัปสรานะครับจริงๆ ชิ้นนี้เก่าแก่มากอายุเป็นพันปีอะชิ้นเนี้ยนะครับเป็น antique ที่บ้านเอามาโชว์ไว้ที่นี่นะครับระหว่างทางนะก็จะมีเป็นภาพวาดจีน ซึ่งเพราะว่าสมัยก่อนที่บ้านเคยทำธุรกิจกับเมืองจีนนะคุณแม่เคยไปทำโรงงานที่เสฉวนนะก็ตอนที่ทำธุรกิจก็คือเขาก็จะให้ภาพวาดมาแล้วก็เอามาใส่กรอบนะตลอดทางนะครับ นี่ มีถึงนี่เลย ก็ใครที่ชอบ art นะน่าจะชอบ experience ที่มาอยู่วิลล่าที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น modern art อีกอันหนึ่งนะฮะเป็น artist ไทยนะแมลงต่างๆนะก็วิธี display ผมก็ชอบเพราะมันจะ contrast กับตรง hall ตรงเนี้ยทุกอย่างจะค่อนข้างเป็น antique หมดตั้งแต่เสาอินเดีย antique จนถึงตู้ antique แต่ว่ามี modern art อยู่ตรงนี้มันก็ให้ความรู้สึกที่ contrast กันครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง Master Suite นะครับเข้ามาเลย ห้องนี้ก็จะได้วิวทะเลเต็มๆนะฮะตื่นมาตอนเช้านะครับ มีระเบียงที่ใหญ่สามารถ breakfast ตรงระเบียงได้เลยนะฮะแล้วก็มี service ตรงนี้ด้วย ของในห้องนี้ขอพูดถึง 2-3 ชิ้นนะครับ แน่นอนพรมอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็มาจากภูฏานนะตอนที่ครอบครัวเราไปเที่ยวนะครับ ส่วนรูปอันนี้ ดูแล้วเหมือนเป็นรูปจาก art gallery นะ แต่จริง ๆ คือเป็นรูปถ่ายนะ พี่ชายผมพี่กบเป็นคนถ่ายเองตอนไปเที่ยวแล้วนั้นเราไปเวนิสตอนหน้าหนาว มันก็จะแบบว่า foggy นิดหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาขยายขยายออกมาแล้วเหมือนเป็นภาพวาดมากเลยนะครับ ไฟอันนี้คุณแม่ซื้อให้ผมตอนที่ผมเรียนอยู่ที่อังกฤษคล้ายๆเป็นผู้หญิงนะนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่สูงแม่ก็บอกว่าเนี่ยคนเราเวลาได้รับความรับผิดชอบสูงเนี่ยเราต้องทำตัวดีๆเพราะเวลาตกลงมาเนี่ยมันจะเจ็บ เพราะนั้นคือยิ่งมีความรับผิดชอบสูงคุณก็ต้องวางตัวให้ดีวางตัวให้ถูกต้องนะก็เป็น story เล็กๆนะครับพวกนี้มาจากบ้านตอนผมเรียนอังกฤษหมดนะฮะโซฟาตัวนี้นี่คืออยู่ในห้องนอนผมมาก่อนตั้งแต่ผมเด็กๆ แต่ว่าพอย้ายมาที่นี่เราก็มาหุ้มผ้าใหม่นะคือจริงๆสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านนะในเรื่องของพวก upholstery พวกเก้าอี้พวกโซฟาที่เป็นบุอย่างเงี้ยแนะนำอยากให้ซื้อของดีนะเพราะเวลาซื้อของดีเนี่ยโครงมันอยู่ได้นานเราสามารถเอามา reuse เปลี่ยนพงเปลี่ยนผ้า look มันก็จะเปลี่ยนไปละนะครับ ห้องน้ำนะฮะทุกห้องก็จะมี closet area นะครับตู้เสื้อผงเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ทุกห้องนอนที่นี่จะมีห้องน้ำส่วนตัวหมดนะครับจะมี 2 ห้องนะครับที่เป็น Garden View นะคือวิวสวนนะครับและอีก 3 ห้องที่เป็น Sea View นะครับคือวิวทะเลนะครับขอพูดถึงอันนี้นิดนึง อันนี้เป็นพรมที่ได้มาตอนที่เราไปภูฏานกันนะ แต่ละชิ้นแต่ละอันที่มาจากหลายที่นะครับ อันนี้ เป็นภาพวาดเก่ามากของอินเดียนะ สมัยก่อนคุณแม่ผมเคยเรียนที่อินเดียคุณแม่เคยอยู่โรงเรียนประจำที่ดาร์จิลิงนะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นภาพที่คุณแม่เก็บไว้ตั้งแต่นานมาก แต่จริง ๆ คือตอนนั้นนะพอภาพกลับมามันเปื่อยหมดแล้วนี่คือเราเอามาทำการใส่กรอบใหม่นะครับ ก็เป็นทิปในการ decorate บ้านเล็กๆน้อยๆคือถ้าคุณมีรูปมีอะไรเงี้ยสามารถเอามาเปลี่ยนกรอบให้มันดูmodern ได้นะครับ ทุกห้องนะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับ คือที่เนี่ยบริการคือเราเรียกว่าเราเป็นบริการเหมือนโรงแรมเลยนะ เวลาคุณอยู่ที่นี่ก็จะมีvilla manager ที่คอยดูแล มีทีม butler นะครับ มีทีม housekeeping มี villa chef นะ ก็เรียกว่าเอาอะไรใช้ได้ 24 ชั่วโมงเลยเรื่องของ amenity ตามห้องนงห้องน้ำก็คือเหมือนเรียกว่า hotel standard เลยก็แล้วกัน ครีมแชมพู cotton bud สบู่เครื่องเป่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับ และที่นี่ ใช้ amenity ของ Organica แบรนด์ดัง ซึ่งเป็นของภรรยาผมเองครับ เรียกว่ากลิ่น Memoir of Sunrise เป็นให้ความรู้สึก ถึงความส้มมะนาว ซึ่งเป็นกลิ่นพิเศษนะครับไม่ได้มีขายใน shop เขาด้วยนะครับทำให้ Exclusive ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นใครมาก็อย่าลืมมา experience Organic Product ของ Organica นะครับ และนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เป็น Ocean View เหมือนกันนะ ตอนนี้แดดแรงมาก ห้องนี้จะเป็นเตียง queen นะครับ ก็จะเป็นเตียงคู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นระเบียงที่ใหญ่โตมากนะ สามารถออกไปนั่งจิบกาแฟจิบชาได้สบาย หรือว่านั่งอ่านหนังสือ แล้วก็ได้วิวทะเลได้ลมทะเลอย่างเต็มๆเลยนะครับ ขอพูดถึง 2 ชิ้นนี้นิดนึงนะครับ 2 ชิ้นนี้เนี่ยเป็นเสื้อของน้องพัดน้องพิมพ์นะ ตอนที่ไปเที่ยวตุรกีนะครับ พ่อเขาก็คือพี่กบเนี่ยซื้อให้นะฮะ ตอนนั้นก็ใส่อยู่ที่ตุรกีเสร็จแล้วพอเขาโตตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นแล้ว เราก็เอามาใส่กรอบนะ จริงๆ คือของลูกของหลานเราอะไรที่มันเป็น memory ดีๆเนี่ยสามารถเอามาใส่กรอบเป็นของตกแต่งบ้านได้นะ มันได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งเก็บเรื่องของ memory ดีๆไว้ด้วยนะครับ ห้องนอนต่อไปอีกห้องหนึ่งนี้เป็นห้องที่เรียกว่าค่อนข้าง popular เลยสำหรับเด็กๆนะฮะ ห้องนี้ก็จะมีความสนุกสนานนิดหน่อยนะฮะ มีความเป็นญี่ปุ่นนะ เป็นทาทามินะฮะ แล้วก็แบบว่าก็จะมีpainting รูปนกรอบเลยนะ หลานๆผมเวลามาก็จะชอบห้องนี้มากนะครับ ยิ่งเวลาตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขามีเพื่อนมาด้วยก็เหมือน sleep over สามารถเอาฟูกมาชนได้เด็กๆ อยู่กันได้หลายคนนะครับ ทุกห้องแน่นอนมีห้องน้ำหมดนะครับ อุปกรณ์ครบครันนะครับ ที่นี่จริงๆจะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น main entrance hall นะ ที่นี่คือคอนเซ็ปต์ก่อนที่นี่จะเป็นเรื่องของ art เรื่องของ antique เยอะมาก อันนี้มาจากประเทศอะไรครับ อันนี้มาจากเดนมาร์กครับ
ฟองนมมาแล้วเครื่องทำฟองนมใช่ไหมคะเครื่องทำฟองนมใช่ไหมคะ จริงๆแล้วสิ่งที่ได้ชอบมากของวิลล่าที่นี่นะคะ จะบอกเลยว่ามันไม่ใช่วิลล่าทั่วไปมันเหมือนเป็น Family Collection นะคะ สิ่งของที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้กรอบรูปของทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของที่มีเรื่องมีราวหมดเลยค่ะ
เรียกว่า 80%ของของในนี้ทุกอันมีเรื่องราวหมด
แล้วมอเตอร์ไซค์อันนี้ล่ะคะ
มอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นอันที่สมัยก่อนเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิทคุณแม่เป็นคนอิตาลีเป็นคนทำแบรนด์นี้ยุคนั้น เราก็เลยสุดท้ายไม่ได้ใช้นะก็วิ่งไม่ได้แล้ว แต่เราก็อยากเก็บไว้เป็น memory เราก็ทำเอามาทำเป็น display นี่เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนแต่งบ้านใครที่มีของรักของหวงไม่ว่าจะเป็นรถหรือเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเราสามารถเอามาทำ display ได้ ถ้าเป็นรถบางทีเราเอาเฉพาะกระจังหน้ามาทำเป็น display ก็ได้
แล้วตรงนี้ก็จะมีแบบ sunset deck เหรอคะ
ตรงนี้เป็น part ใหม่ของวิลล่านะ เพิ่งทำได้น่าจะ 5-6 เดือนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Sunset นะ ที่สามารถมานั่งดื่ม มานั่งชิล หรือว่าจะตอนเช้าอย่างที่บอกก็คือ เราจะมีเรียกว่าเป็น Sunrise Breakfast ตอนประมาณตี 5:30ตี 5:45นะ แขกฝรั่งก็จะชอบมากนะฮะคือมาทานอาหารเช้า พร้อมดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกิมมิกเล็กๆ ไว้สำหรับถ่ายรูปนะ อย่างที่บอกที่นี่คืออมาริสาแปลว่า blessing from heaven หรือพรทิพย์นะครับเราก็จะมีเป็นปีกนางฟ้าให้แขกทุกคนมายืนถ่ายรูปได้นะครับ นี่แบบนี้ ปกติเวลาพระอาทิตย์ตกที่นี่ก็จะเป็นฟ้าสีชมพูสีฟ้าเลยนะฮะก็เป็นเขาเรียกว่าความประทับใจอีกอันหนึ่งที่อยากให้แขกทุกคนได้มาชมที่นี่นะครับ กวินงงบอกผมหลับไปสองตื่นแล้วพ่อยังพูดไม่จบ <laughs> ที่เนี่ยเราพยายามสร้าง experience ให้แขก เพราะว่าอันดับแรกเลยคนที่มาภูเก็ตบ่อยก็จะทราบนะว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันค่อนข้างไกลกันนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นคือเชฟที่เนี่ยเป็น in house chef อยู่กับคุณ 24 ชั่วโมงเวลาคุณอยู่ที่นี่ เพราะนั้นอาหารที่นี่อร่อยจริง ๆ ไม่อยาก
อร่อยมากๆคืออร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่าง
ใช่ เราอยากให้แขกรู้สึกว่ามาแล้วแบบว่าสามารถอยู่ได้ไม่ต้องออกไปไหนเลยทุกอย่างครบโจทย์อยู่ที่นี่ใช่
ใช่อย่างที่นี่ก็เริ่มมีคนจองกันเข้ามาแล้ว
จริง ๆ พนักงานทุกคนเราฉีดวัคซีนครบหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยคือสบายใจได้แล้วก็
ครบ 2 โดส ค่ะ สามารถ booking กันเข้ามาได้ทางไหนอะไรยังไงคะ
ใช่ ก็ Booking เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามเว็บไซต์ข้างล่างนี้ หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามชม RITAKORN Channel นะคะก็หวังว่าจะชอบนะคะแล้วสำหรับเทปหน้าจะไปดู1วันของกวินนะคะที่อยู่ที่นี่
ภูเก็ต
แขกรับเชิญคนพิเศษของเราน้องกวิน
Island Boy ทำอะไรบ้างนะครับ
bye bye ครับที่ติดตามกวินครับ bye bye
ขอบคุณที่ติดตามกวินนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ